JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะเป็นบ้านสไตล์ยุโรปค่ะ ท่ามกลางสวนธรรมชาติเลยนะคะ แวดล้อมไปด้วยทุ่งนาค่ะทุกท่าน ราคาก็อาจจะสูงกันหน่อยนะคะทุกท่าน ราคา 15,500,000 บาทค่ะ แต่ทางด้านเจ้าของก็ไม่ได้แจ้งเนื้อที่ไว้นะคะ ว่าเนื้อที่เท่าไหร่นะคะก็เราก็รับชมแปลงที่ดินกันไปก่อนละพางๆนะคะ ถ้าถูกใจก็โทรทักเข้าไปได้ค่ะ ต่อรองราคาได้กับเจ้าของบ้านนะคะ มีชุดตกแต่งภายนอกภายในค่ะ ส่วนที่จัดไว้ให้กับผู้ซื้อตกแต่งด้วยสไตล์ยุโรป ระบบไฟฟ้าและน้ำมีครบค่ะ เข้าออกได้อย่างสะดวกสบายอยู่ท่ามกลางแบบบรรยากาศคือทุ่งนาเลยนะคะทุกท่านรายรอบด้วยทุ่งนานะคะ โอบล้อมด้วยทุ่งนาค่ะ บรรยากาศนะคะ อยู่ที่อำเภอแม่ริมค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ห่างจากตัวอำเภอแม่ริมประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ 15,500,000 บาทนะคะ สนใจทักคุยโดยตรงตามช่องทางการติดต่อใต้คลิป แอดมินเพียงแค่นำเสนอเบื้องต้นข้อมูลค่ะตกบกพร่องไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ